กดแล้ว
สวัสดีครับ คนสัญจร Channel ครับผม
สวัสดีครับโจฮักนะสารคามวันนี้คนสัญจรเรามาตามนัดนะ
ตามนัดเดือนที่สองนะครับสำหรับการใช้
สมุนไพร
สมุนไพรธรรมชาติในการปลูกผม
ครับ
นะ
ทีนี้คนสัญจรเนี่ยมีปัญหาเท้าความเดินท่านผู้ชมก็คือว่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับนะครับ
ครับ อ่า
ใช้ยาสระผมแล้วผมร่วง
คือ
ก็คือเคมีนั่นแหละ
แพ้สารเคมีจากยาสระผม
นะครับ แพ้สารเคมี อ่าแต่แต่เราไม่ได้บอกยี่ห้อนะท่านผู้ชมถ้าบอกยี่ห้อคือหนาวครับ
บางยี่ห้อนะครับ ครับผม ก็
<laughs>
แพ้ยาสระผมแล้วก็ร่วงไปเลย
อ่า
คือก็อย่างที่
ถามหน่อยได้ไหมเพื่อนมันมันมันร่วงเป็นกระจุกหรือมันค่อยๆร่วง
มันค่อยๆร่วง มันไม่ใช่เป็นกระจุก
แต่หลายเส้นต่อวันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วแทนที่มันจะงอกขึ้นมาใหม่
อืม
พอร่วงแล้วจะงอกใช่ไหม
อืม
ไม่งอก
ไม่งอก ขึ้นเป็นลายๆมา มันก็หลุดร่วงอีกเหมือนเดิม เพราะว่าแล้วก็เกิดคันหัวด้วย
อือฮึ
คันหนังศีรษะด้วย
เอาละท่านผู้ชมวันนี้นะครับ
อืม
เราก็จะมาทำนะครับ อีพี
อ่า
สองก็คือตอนที่สองเดือนที่สองขวดที่สองคนสัญจรเราถามนิดหนึ่งว่าเราจะใช้กี่ขวดปกติแล้วอะ
คือ อืม ก็ ปกติแล้วสามขวบสามเดือนนี่ดำเลย
สามเดือนดำ
ใช่
แต่เดือนแรกก็คืองอกใหม่
อ่า
เดือนแรกงอกใหม่นะท่านผู้ชม
ครับ
ทีนี้เดือนนี้เป็นเดือนที่สองที่เราจะใช้ขวดที่สอง
ใช่ เคล็ดลับหน่อยหนึ่งคือ
ว่า
เวลาเราอาบน้ำสระผมเนี่ยใช้น้ำเปล่า คือไม่ใช้แชมพูจะดีที่สุด
คือคือยังไงเส้นผมเราก็ไม่มีอยู่แล้วไม่มีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ อ่าสำหรับใครที่ผมยาวก็ตัดเป็นทรงที่สั้นหน่อย
เออ นะฮะ
คือน้ำ
อย่างเรานี้ใช่ไหม
ใช่ใช่น้ำยานี่ก็จะไม่เปลือง
อย่างเรานี้ใช่ไหม อ่าฮะ
ก็จะใช้ได้อยู่เดือนกว่าๆแน่นอนอ่า
อ่าฮะ อ่าฮะ เดือนกว่าๆแต่แต่แต่นะแต่ที่นายใช้นะมันก็พอดีนะ
ใช่ มันก็พอดีไง
เออ
คือมันจะเหลืออยู่ประมาณเนี้ยคือเออมันได้เยอะเพราะถ้าถ้าผมสั้นนะ
ครับ
ถ้าผมยาวมันจะไปติดกับผมแล้วมันจะ
ที่กับผม
มันจะไม่ลงหนังหัวไง
อ๋อ อ่าฮะ
มันก็เลยทำให้เราต้องฉีดเปลือง
คือ พูดง่ายๆเพื่อนเอ่อไม่ว่าจะเป็นเคล็ดลับไม่ว่าจะเป็นวิธีการใช้
ใช่
คือให้ถูกหนังศีรษะ
ใช่
แต่เราเห็นเพื่อนนะอันนี้เราพูดเลยว่าวิธีการใช้
อ่า
เห็นเพื่อนคึงบ่อย
คือคลึงเพื่อให้เอ่อรูขุมขนเนี่ย
ๆมันเปิด
มันขยับมันเปิดไปด้วยอะไรไปด้วยไง
อ๋อฮะอ๋อฮะ
เพราะว่าบางทีเราไม่คลึงไม่อะไรเนี่ยกล้ามเนื้อตรงนั้น
อ๋อฮะ อือหือ
มันจะปิดจะปิดตาย
อ๋อ ก็คือบางทีเราก็มันมันโดนอากาศเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วอากาศช่วงนี้หน้าร้อนท่านผู้ชมก็คือเหงื่อก็จะออกนะครับ
อืม อ่า
แล้วก็เราก็พยายามคลึงนะครับหนังศีรษะของของเรา
ครับคือจับเล่นบ่อยๆให้สัมผัสให้ คือรากผมมันตื่นตัว
อ่าฮะ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
คนสัญจร
อ่า
วันนั้นที่เราลงคลิปไปก็มีแฟนคลับก็ซื้อมามากมาย
ครับ ใช่ครับ
มาซื้อมาอุดหนุนโจนี่แหละแต่ว่าโจก็บอกว่า
ครับ
ต้องใช้ประมาณสามเดือนเดือนละหนึ่งขวดท่านผู้ชม
ใช่ครับเดือนละหนึ่งขวด
เดือนละหนึ่งขวด
ถามว่า
ขวดนี้ประมาณร้อย
ร้อยร้อยใช่
ร้อยซีซีนะครับก็คือว่าร้อย มล นี่แหละท่านผู้ชม
ประหยัดแน่นอนครับ
อ่า
คือจากอะไรธรรมชาติล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นใบฝรั่งดอกอัญชันก็
อ่าฮะ
รวมอยู่ในนี้แหละเอ
ใช่
อ
อยู่ในนี้
เรามาเรามาดู
และและไอ้ที่อยู่ข้างหลังเราก็รวมอยู่ในนี้นะเพื่อนอ่าเนี่ยที่ที่เราพูดคลิป
เป็น อีพีสอง เออ คือกรรมวิธีหรือส่วนผสมมันบอกกันไม่ได้หรอก
อ่าฮะ ก็คือลิขสิทธิ์นะท่านผู้ชมเพราะว่า
เรา
เวลาเราออกคลิปไปนะ
อืม
ก็มีคนลอกปั๊บเลย
คือหลายๆคลิปไม่ว่าเป็นสมุนไพรยี่ต่างๆอย่างอื่นเราก็บอกไปหมดโดยไม่ปิดบังไม่อะไรหรอก
อ่าฮะ
แต่ว่าคนไปทำซ้ำแล้วก็บอกสิ่งที่ผิดเพี้ยน อืม
เราก็เลยกันว่าวันนี้นะครับก็คือว่าคนสัญจรเนี่ยเอาคนที่มีปัญหาจริงๆนะครับ
อืม
มีปัญหาจริงๆว่าเป็นอย่างไรและวิธีการใช้งานที่ถูกต้องนะครับ
เป็นอย่างไรครับผม
อ่า
ต้องใช้ทุกวันนะครับเช้าเย็นหลังอาบน้ำ
อันนี้คือวิธีการใช้
อืมถ้าเที่ยงด้วยก็ดีแต่ว่ามันเปลืองอ่า
อ๋อมันเปลืองมันเปลือง
นี่ครับนี่ขวดที่สองนะครับ
นะครับ
นี่เดือนแรกนะครับ อ่ามันก็ขึ้นอยู่นะครับ
อ่า เอ้าคนสัญจร
อืม
คือคือ ลองลองลองไปใกล้ๆสักหน่อยก็ได้เพื่อนลองไปใกล้ๆแล้วก็ก้มลง
ครับผม นี่ครับ
ก้มลงอ่าเนี้ยในตรงเนี้ยมันจะเป็นลาย
ครับ
เป็นเป็นเส้นแล้วนะครับโทษทีนะเพื่อน
ก็จะ
อ่า
จะเกือบครึ่งเซนแล้วล่ะ
อ่าฮะ
นี่ครับ คือให้ดูกันครับนี่ครับ
อ่า อันนี้อันนี้ก็คือเส้นผมที่เป็นลายขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม
นี่เดือนที่สองนะครับเดือนที่สอง
อัน เดือนที่สองเพิ่งเริ่มต้น
นี่ จะเริ่มใช้เดือนที่สอง
อ่าจะเริ่มใช้แต่แต่แต่เดือนแรกในขวดนั้นหมดแล้ว
ครับหมดแล้ว
หมดเมื่อวานนี้
แล้วเดือนที่สามเราก็จะมาทำกันอีกอ่านี่ครับ
อ่าฮะ
วิธีการก็ง่ายๆไม่ต้องเขย่าไม่ต้องอะไรเลย
เพื่อนไหนดูดิเรา
อืม
คือคือบางทีแฟนคลับเราตั้งกล้องลักษณะนี้ต้องขออภัยท่านผู้ชมเพราะว่า
ครับ นี่ครับ
มันอาจจะไม่ชัดนะครับเพื่อนเพื่อนลองตะแคงเออนี่นะฮะ
นี่ เนี่ย
คือคือคือมันยังเป็นเส้นลายที่
ใช่
ที่ดำขึ้นนะครับแล้วผิดปกติจากคลิปแรก
อืม
นะครับ
ก็
เอาละนะครับ
เออก็อาจจะยังไม่แข็งแรงเพราะว่าแค่เดือนแรกเนาะ
มันมันมันเพิ่งเดือนแรกนะครับ
อืม
ถ้าเดือนที่สองที่สามไปแล้ว
นี่เดือนที่สอง ทั้งหมดขวดนี้เรามาเจอกันอีกนี่
เออก็
วิธีใช้ก็ไม่ยากเลย
ก็คือพูดง่ายๆ
อืม
ใกล้ๆสิ้นเดือนเมษาก็ครบสองเดือน
ใช่
อ่านะครับ
อ่า
อ่าสิ้นเดือนพฤษภาก็เป็นเดือนที่สาม
ใช่ครับผม
นะครับ
อืม
โอ้วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งมิถุนาเรามาทำคลิปอีกทีนะ
แล้ว แล้วเดือนที่สามขวดที่สามเราจะมาทำกันอีกแล้วจะแนะนำครั้งต่อต่อไปอีก
อันอันนี้เพิ่งเพิ่งนายเพิ่งได้เพิ่งใช้ได้เดือนเดียวเองนะ
อ่า
หมดขวดที่สองเรามาถ่ายอีกทีหมดขวดที่สามเรามาถ่ายอีกทีท่านผู้ชม
กรอกมาใหม่
กร
<laughs>
กรอกมาใหม่
ครับผมนี่วิธีการใช้ก็ง่ายๆครับอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ฉีดพ่นนะครับ มันจะเป็นฝอย
เอ่ออันนี้ฉีดเลย
ใช่นี่ครับ ใช้งานไปเรื่อยนะครับ
อือหือ
ฉีดถ้าผมสั้นนี่มันจะไม่เปลือง
เอาอย่างนี้คนสัญจร
อืมนี่ครับ
พอดีนะครับผมก็แต่งกลิ่นให้นิดนึงก็คือว่ากลิ่นกุหลาบนะครับกุหลาบผู้ดีอังกฤษ
อืม นี่ สุดยอด
แต่ดูหน้านี่ไม่ได้เป็นผู้ดีเลย <laughs> ผู้ดีไม่ได้เป็นผู้ดีอังกฤษนะผู้ดีลาว
<laughs> แล้วเราก็คลึงจนแบบ คลึงให้น้ำยามันแห้ง
อ่า
คามือเลยจะดีที่สุดครับ
อืม
อืมคือไม่ใช่ว่าเราขี่พ่นแล้วเปียกโชกปล่อยไว้อย่างนั้นไม่คือเราคลึงใช้มือคลึงไปเรื่อยๆหรือว่าจะตบ
คือให้มันให้มัน
เล่นๆอย่างเงี้ย
ให้มันเลือดมันไหล
คือ กระตุ้น
เลือดไหลเวียน
กระตุ้นรากผม
คนสัญจรจริงๆแล้วการทำให้เลือดไหลเวียนได้มันก็มีประโยชน์ที่มากมายที่เราได้กินสมุนไพรไป
อืม ใช่ อืม
ไม่ว่าจะเป็นหินฟ้าแลบ
อืม
เพราะอย่าลืมนะว่าหินฟ้าแลบเป็นยาเลือดนะครับเป็นสมุนไพร
ครับ
บำรุงเลือดและก็มะเร็งความความดันเบาหวานไขมันนะครับไขมันไตรกลีเซอไรด์แต่ว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตามรูขุมขนของเรา
อืม
คุณอย่าลืมนะว่ามีไขมันด้วยคนสัญจร
ใช่ใช่
นะครับ
มันมี
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ใช้สมุนไพรที่ที่เรากินไปด้วยนะครับแต่แต่เนี้ยก็คือเราใช้ทา
คือ คือในหนังหัวของเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เส้นเลือดฝอยเยอะ
ครับ
ตามผิวหนังนะครับ ถ้ามีไขมันด้วยเลือดหนูหนืดด้วยทำให้เกิดนู่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
อ่าฮะ
โรคผิวหนัง
ครับ
อ่ามีหลายๆอย่างแต่นี่ เราทำเอามาปลูกเพื่อกระตุ้นรากผมให้มัน
งอกใหม่
งอกใหม่ขึ้นเร็วขึ้น
คือ
ครับ
ท่านผู้ชม
อืม
ผมก็ได้ใช้ชีวิตคุกคีอยู่กับเราสองคนนี่แหละ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นการทดลองนะครับเป็นเป็นการทดลองแล้วก็ เห็นผลมาแล้วนะแต่ว่าผมอยากทดลองกับคุณ
ชิ้นแรกที่ทดสอบมาได้ผลก็คือทำให้ผมดำใช่ไหม
คือผมงอกกลับกลายเป็นดำท่านผู้ชม
อ่านั่น
อ้าว ผมจะโชว์เส้นผม
ครับ
คือจริงๆแล้วโจผลิตใช้เองนะครับก็คือว่าสามปีเนี้ย
อืม
นะครับที่โจทำ YouTube มาเนี่ย
ครับ
นะครับแล้วผมก็ใช้เอง
อืม
คนสัญจรบางคนก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างเขาเรียกว่าการขาดวินัย
อืม ใช่เอ่อวินัยในตัวเองในการใช้
อ่าฮะ ทีนี้โจจะให้ดูนะครับว่าผมมีผมงอกหรือเปล่า
ใช่
มันอาจจะน้อยมากนะท่านผู้ชม
ครับ นี่
นี่นะครับอันนี้ก็คือแดด <laughs> แดดนะครับแดดความหล่อหายไปนะครับ
ครับนี่ครับ
อันนี้โจตัดผมสั้นๆเลยนะครับคือคือคือผมโจจะทาตลอดทั้งเช้าและเย็น
อืม คือสองอย่างนี้เช้าเย็นตลอดนะครับ
ฮะ
ถ้าใครผมยาวอยากให้ดกดำ
ก็ ใช้ ใช้สูตรผมงอกกลับกลายเป็นดำ
หยุดผมร่วงแล้วก็ปรับให้เป็นสีดำธรรมชาตินะครับ
นะครับ ครับ ไม่ได้ย้อมนะ
<laughs> ไม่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 
อ่าบางคนเข้าใจว่าคุณโจขอสั่งยาย้อมผมหน่อยจริงๆไม่ใช่
เธอถ้าอย่างคนสัญจรเนี่ยก็ต้อง
ต้องสูตรปลูกผมงอกใหม่
เดือน เดือนที่สองไม่แน่อาจจะย้อมมาแล้วก็ทำคลิปจะได้เห็นเส้นผม
อ๋อ
เยอะขึ้นไง
อ๋อ
เออเป็นอย่างนั้น
จริงๆแล้วเราการย้อมเนี่ยเพื่อนการย้อมเนี่ยอ่าเป็นอะไรที่
มันก็มีเคมีอยู่ แต่ก็กลัวเหมือนกัน
มันก็มีเคมีแต่ว่าถ้าเป็นใบกาวเนี่ยใบกาวที่อยู่ตรงโน้นน่ะนะ
อ่า
ที่เราปลูกไว้เนี่ยเราก็ใช้ใบที่พอสมควรแล้วก็มีวิธีการทำพอสมควร
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะทำคลิปไอ้ใบกาวอีกทีหนึ่ง
ต้นกาวของเรายังไม่โตดี
นะ แต่ว่าเรามาสาธิตหรือว่า มาบอกกล่าวกันนี่เดือนที่สองนะครับสำหรับคลิปปลูกผมอ่า
ครับ อ่าฮะ
นี่ครับก็เป็นอะไรที่ ตั้งแต่แรกๆนี่ตั้งโจอยู่ก็อยู่ใกล้กันทุกวันนะ
ครับ
โจบอกเฮ้ยขึ้นแล้วเพื่อนอย่างงู้นอย่างนี้
ครับ
ผมยังไม่คิดอยาก จะทำคลิปเอ่อเดือนที่เดือนที่หนึ่งหลังจากเดือนที่หนึ่งนะหลังจากขวดแรก
ครับ
พอดีคุยกับ เอฟ ซี แล้วทีนี้เปิด เอ่อวิดีโอคอลกัน
ครับ
เขาทักมาบอกเฮ้ยผมเกิดเฮ้ยอยากทำเลยทีนี้
นี่ นี่แค่ขนาดวิดีโอคอลนะแต่ว่าถ้าไม่เห็นตัวจริงท่านผู้ชมจะมองออกเลยว่าเส้นผมเขาเกิดจริงๆ
ใช่ครับผม อืม ครับ
นะครับ
นี่ก็ ก่อนหน้านี้ที่
นี่เนี่ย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 เพื่อนเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อืมนี่
แต่ว่าแต่ว่ามันมันไม่ใช่เส้นขาวๆนะมันเส้นสีดำแต่ว่ามันมันขึ้นขึ้นทีๆเออยังเล็กอยู่นะครับ
มันยังเล็กอยู่ เออเส้นเล็กอยู่นี่
แต่ก็ให้เวลาเขานิดนึง
ใช่
นะครับ
ขวดที่สองนี่จะดำปึ๊ดแน่นอน
แต่ถ้าถ้าถ้าผมคุณยาวประมาณนี้นะจะมองเห็นชัดคนสัญจร
อืม อืม
จะมองเห็นชัด
ใช่ใช่ อันนี้มาบอกกล่าวกันนะครับ
ทีนี้
ปลูกผมด้วยวิธีธรรมชาติ
ผมคุณงอกงอกมาแล้วมันจะงอกหรือมันจะไม่งอกก็แล้วแต่คนสัญจรแต่ว่าผมก็จะมีตัวนี้ปรับให้
อืม ครับ อ่า
นะครับ สูตรผมงอกกลับกลายเป็นดำแต่ว่าก็ต้องใช้มีวินัย
ครับ ใช่
ส่วนตัวนี้ก็ต้องมีวินัยเหมือนเช่นกัน
ใช่ต้องมีวินัยยาสระผมนี่ ควรจะหลีกเลี่ยงหรืองดใช้ไปเลย
นี่เราอยากมีตรงบริเวณขนหน้าท้องเยอะ
เออเจอก็
ๆแต่เรายังไม่มีใช้ไง
ไม่ว่าแชมพูเด็กหรือผู้ใหญ่
มันโชว์ไม่ได้
คือ แชมพูเด็กเนี่ย อาทิตย์หนึ่งใช้ครั้งสองครั้งก็ได้
อ่า
อ่านอกนั้นใช้น้ำเปล่าจะดีที่สุด จริง
นี่คนสัญจรผมจะส่งไปให้พี่ชายผมที่อยู่ทางจังหวัดตรัง เขาเขาเป็นอิสลามเขาบอกว่าเขาหัวโล้นแต่เขาไม่ต้องการทาที่ผมเขาต้องการทาที่คิ้วแล้วก็เข่า
ได้เลยครับ เนาะ อืม อ้าว
เขาอยากได้อย่างอิสลามไงเพราะว่าเรามีพี่ชายเป็นอิสลาม
โอ้โห อย่าเข้ม
อิสลามนะไม่ใช่อันนี้อิสลาว
<laughs> อ่ะ งั้นพี่ต้องดูคลิปนี้เลย
ครับ
<laughs>
อ่าพี่พี่เขาจะดูคลิปนี้เพราะว่าโจจะส่งให้อยู่นะครับโจจะส่งให้
คือ สองช่องเราเนี่ย จะเน้นวิธีการใช้ที่ถูกต้องแล้วทำอะไรดีๆมาฝากกัน
ครับ คือเช้าเย็นเช้าเย็น
เรื่อยๆเออใช่ครับผม
เช้าเย็น
เช้าเย็นคลึงไปเรื่อยๆหรือเวลาว่างๆก็จับเล่นรูปเล่นไปด้วย
เพื่อนมันมีคำถามอย่างนี้นะ
อ่า
จำเป็นต้องสมมติว่า ผมทาตอนเช้าตอนไหน
อืม
คุณอาบน้ำที่จะไปทำงานหรือคุณอาบน้ำที่จะทำธุระปะปังต่างๆเอาอาบน้ำเสร็จพอมันมาดทาเลย
อืม
คลึงเลย
หลังอาบน้ำ
อ่าฮะ
อืม
คลึงเลยนะครับ
เช้าเย็น เช้าเย็นนะ
อ่าฮะ
ขอย้ำเช้าเย็น
ครับ
ถ้าเที่ยงก็ดีแต่ว่ามันจะเปลือง <laughs>
แต่ว่าถ้าบางคนเนี่ยเขาเขา คิดว่าเอ้ยราคาแค่นี้มันมันไม่ได้มากมายเขาทาเขาตะบี้ตะบันทา
อืมคือ ไอ้ราคาแค่นี้นี่ มันยังถูกกว่าท้องตลาดนะยังแบบอืม
คือคือใช้ได้นานนะคุณสัญจร
กับ
ใช้ครั้งละหนึ่งเอ้ย เดือนละหนึ่งขวดท่านผู้ชมสามเดือนแต่เราจะมาวัดผล
ครับผม
ขวดละหนึ่งเดือนเนี่ยเดือนหนึ่งเป็นยังไงสองเดือนเป็นยังไงเดือนที่สองเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นนะครับ
เออ เราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวิธีการปลูกผมหลังจากหมดขวดนี้
หมดขวดที่สอง
ครับผม
แล้วก็ขวดที่สามเราจะเริ่มใหม่นั่นแหละนะครับ
นะ ครับผม
จนหมดขวดที่สามคนสัญจร
แล้วเรามาเจอกันอีก
มาเจอกันอีกนะครับ
อ่าเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะมาคุยกันเรื่องวิธีใช้ไปเรื่อยๆ
ครับ
เออจะใช้ยังไงจะแบบอย่างไหนก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ
แฟนคลับบางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะคุณโจทำไมไม่ถ่ายชัดๆบ้าง
อืม
ผมบอกได้เลยว่าคลิปนี้นะครับถึงจะยังยังดูไม่ชัดเจน
อืม ครับผม
นะครับแต่ว่า อันนี้เพิ่งเริ่มต้นขวดที่สองนะท่านผู้ชม
ครับ นี่เพิ่งขวดที่สอง
เพิ่ง ขวดที่สองเดือนที่สองนะครับอันนี้ขวดที่สองเดือนที่สองนี่ยังใช้ไม่หมดเลย
ครับ เพิ่งเริ่มใช้วันนี้วันแรกครับ
เอาเพิ่งเริ่มเริ่มใช้วันแรก
วันแรกเลย
อ่า
จะใช้ให้ดูกรีดให้ดูด้วย
แต่ถ้าบอกว่าเออยังไม่ชัดเจนโจต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าในการทำคลิปเนี่ยนะครับถ้าบอกว่าไหนเลยไม่เห็นเกิดหนาเลยบอกว่ามันค่อยๆไปท่านผู้ชม
อืม ครับผม คือ คืออย่างนี้ กล้องที่เราถ่ายก็จากมือถือแล้วเราก็ไม่มีศัตรู
อ่า
เราแบบธรรมชาติมันก็เลยมองอะไรแสงเสริง มันไม่ได้เจาะจง
ก็ก็ ถึงเราจะเอากล้องมือถือมาถ่ายตรงบริเวณหัวนายเนี่ยนะ
อืม ก็จะเห็นน้อย
ก็จะเห็นน้อยมันก็ยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ถามว่าแต่ถามว่าเพื่อนเรามองด้วยตาเปล่าอย่างเงี้ย
จะไม่ชัดเจน ครับผม ไอ้ อืม
เราพอใจ
ครับผม
คือคือคือถ้าใคร ฟังจากโจนะครับแบบว่าได้ใช้แบบมีวินัยในการใช้เนี่ย
อ่า
ขอบอกเลยบอกว่าเกิดแน่นอน
แน่นอนครับ
อ่าเกิดแน่นอน
<laughs> อ่านี่เรื่องดีๆจาก คนสัญจร Channel แล้วก็โจฮักนะสารคามมาบอกกันเอามีอะไรปิดท้ายไหม
ครับผม เอาอย่างนี้นะคนสัญจร
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในในในอ่าในตัวคนเราเนี่ยท่านผู้ชม
ใช่ อืม
เลือดลมก็เป็นส่วนหนึ่งอารมณ์ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนสมุนไพรก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราจะต้องมาแก้และก็บำบัด
ใช่ครับผม ของชีวิต
ส่วนตรงบริเวณนั้นๆนะครับ
ครับ และก็
ตรงที่มีปัญหา
วินิวินัยในการกินการใช้
วินัยในการกินการใช้ถ้าคลิปไหนเป็นการกิน
อืม
คุณก็ต้องมีวินัยในการกิน
ครับ
และก็เรียนรู้วิธีการกินการใช้ว่าโรคไหนที่เขาห้าม
ครับ
โรคไหนที่เราจะกินได้
ใช่
อันนั้นคือสมุนไพรที่เราพูดมา สามพัน กว่าคลิปแล้ว
อ่าฮะ
นะครับแต่ถ้า คลิปไหนที่สำหรับการใช้การทาภายนอก
อืม
เราก็ต้องมีวินัยในการใช้การทา
ฮ่าฮะ ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปอื่นๆก็แล้วแต่ท่านผู้ชม
คือ
อยากให้ได้ผลต้องมีวินัย
ทุกคลิปที่เราทำ ใช้ได้แน่นอนครับเออขอการันตีเลยเออ
ใช่ใช่
โอเคนี่เรื่องดีๆครับสำหรับสุขภาพ
นะครับผม ครับ
เส้นผมโดยเฉพาะเลยอ่า
อ่าสุขภาพเส้นผมคือจริงๆแล้วนะครับก็คือว่าอ่าเราอาจจะใช้หน้าปกที่แบบว่าสูตรผมงอกใหม่นะครับ
ครับ
หยุดนะครับ หยุด ล้าน
ฮอ
หยุดหัวล้าน
ล้านเปอร์เซ็นต์
อ่าหยุดหัวล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
นี่ หยุดหัวล้านล้านเปอร์เซ็นต์
ใช่
นะนี่ครับผมเรื่องดีๆครับ
นะครับ เป็นอย่างนั้น
คน โจ
ฮักนะสารคามนะครับ
คนสัญจร Channel ครับผม
วันนี้เราก็จะมาตามนัดกันที่เรามาพูดกันแล้วก็ให้ความรู้นะครับว่า
ครับ ครับ
ทุกสิ่งทุกสิ่งเอ่อทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การมีวินัย
ทุกอย่างครับทุกชนิดของสมุนไพร
เพื่อที่จะให้ได้ผลประสิทธิภาพนะครับประสิทธิผล
ครับ ใช่
และก็มีวินัย
อืม
ในการใช้นะครับที่ถูกต้อง
ครับ ครับ
และก็เรียนรู้การใช้สมุนไพรไปด้วยกันกับโจฮักนะสารคาม
คนสัญจร Channel ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม แจมแจมครับ
งอกแน่นอนครับ
สุดยอดสุดยอด